อืมก็น้ำนี่แหละ
บีบให้แม่ตู้ลูก
ตู้เป็นยังอ่ะ ตู้เป็นไข่
น้อยตัวเป็นไข่คือน้องพิงนะน้องพิงก็เป็นไข่กินยายากน้องพิงอะ
ตู้หาหมอ
อืม ไข่
ตู้หาหมอ
เด้อตู้หาหมอพิงก็คือกัน พิงก็เป็นไข่บ่ได้โรงเรียนเลยมื้อนี้ เจ้าก็ว่าถามพิงเป็นจังไดพิงกี้เศร้าแล้วบ่
พอละ
ยัง ฮะ เศร้าแล้ว ไผจูบเจ้าน่ะลูกไผจูบเจ้าส
ไผจุบน่ะไผจุบไผจุบ
สาวสวยบ่
ที่จุบ
ไปเบิ่งดีๆลูกเบิ่งดีๆไผลูกไผ
มาลูกนี่โอ้ยสาวสวยบ่
เออ
สาวสวยจุบก้นหล่าบ่โอ
เออ้
ยบ่บ่
สบายดี สบายดีเด้อลูกล่ะ
สบายดีลูกสบายดี
หาหมอ
ฮะ
หาหมอ
พาไผลูก
พาตู้พาไผ
พาพาพาไผไปหาหมอลูก
ตู้
พาตู้ไปหาหมอ
พาตู้
อือ
ตู้หาหมอ
ทาง ทางทำแม่
ชัดจุ๊บ
โอ้ไม่ตู้ไปหาหมอแทงจุ๊บบ่ลูกบ่ โอ้พิงก็คือกัน พิงกับว่าไปโรงเรียนเลยมื้อนี้เมื่อวานนี่ก็สาวครูโทรมาเป็นไข้ขึ้นสูง ให้ไปหับเอาด่วนเนาะเมื่อวานนี่ ดิวมาแต่บ้านสาวแตวเลย
เอาบิว
แล้วจะฮอดนั่นน้ำเขาบ่
แม่นได้บ่ได้อยู่ที่ว่ามาพามาเวียกหรือพาอันมานี่ก็พามาเอาน้องพิง
ตู้ไป
ถึงบ่ได้อยู่อยู่นะชื่อที่ให้สาวแตวเลยบ้านนี่ เลย อ้าวโห
ตู้
เลย
หมอ
ให้ตู้หาหมอบ่ลูกบ่ น้องพิงก็ให้หมอตรวจเบิ่งก่อนบ่ลูกเด้อไปตู้ก็
ตู้
บ่สำบายมาแต่หน้าโห
ตู้หาหมอ
โดยโดยลูกหล่ะโดย เอานี่ต้องไปจับบัตรคิวก่อน
หลับลง
อืม
พี่หลับลง
โดยโดย
พี่หลับลง
ไป
มีหาหมองจอดรถก่อน ทางพ่อแม่ก็เป็นไข้หากสัตว์ออกต้องเป็นไข้จักอย่างความดันเบาหวานแล้วให้พี่น้องเอ้ยเป็นโรคประจำตัวเนาะ พามาหาหมอตลอดเลย เจ้ายังเหลือคิวหนึ่ง
หลับลง
ยังเหลือคิวเดียวแล้วอะ
มีคนบ่
โดยเดี๋ยวนะแม่ตู้ต้องเข่าเลยแม่เฒ่าแม่บ้านนี้เฒ่าแม่กับน้องพิง มาลูกมาแม่เกิบก่อนลูกหลานเกิบก่อน
เดี๋ยวเกิดลูกปิงเลยลูก
ให้แม่เกิบให้ก่อน
ไหนเกิดน่ะ
ลง
ฮะ
ตบตอน
ไหนเกิดเนี่ย
เห็นปะ โอเคตอนนี้ให้แม่ตู้พอคิวแม่ตู้เดี๋ยวก็คิวน้องพิงให้พี่น้องเอ้ย
ตู้หาหมอ
โดยแม่ตู้ไปหาหมอไปน้ำแม่ตู้บ่ไปนั่งแม่ตู้บ่แม่ตู้มานั่งน้ำลานพี่แม่ตู้เอ้ย
มาพี่นั่งมาพี่มานั่งพี่เลย
ไปนั่งมาลูกปะ ไปไปนั่งแม่ตู้ปะ
หลับลง
เอออย่านั่งนี่โอเค
อย่ามาเบิ่งเนี่ยโทรทัศน์นี่นะ
ไปไปไปลืมมาเกิดไม่เพื่อน
ยัง
อืม
เออนี่น่ะนั่งนั่งมาเกิดของมัน
อ่ะ เฮ้ย
สองตัวสอง
ยังไม่นั่งรัง เอ้ยไม่นั่งรัง เลยเลยเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่นั่งรัง นั่งรอคิวอยู่ตอนนี้ อ่ะเนาะ
เดียวมันจะหักอะไร
พิงไปใช่ลูกมาเลยมาเลยมาเลยตกเลยลูกล่ะ
เอาแบบ เบื่อบ่อยก็ต้อง
มาอยู่มาชื่อ อ่ะเนาะลงมานั่งอยู่พี่เบียร์นั่งน้ำตู้
เป็นตัวคนนี้บ่อย
ไปใช่ลูกนะ
บ่อยตามทุกที่โอ้เป็นไข่เป็นนี่
โอ้ยอย่าไปเบิ่งโทรทัศน์เออไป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 เบิ่งโทรทัศน์ โอเคลูกไปไปไป อยากเบิ่งโทรทัศน์ โดย ไปไปนั่งดัง
เย็นเนี่ยใส่กันเย็นเนี่ย ยังบ่อยนี่มันใส่
นะใช่ใช่ กินยาแล้วกินยาแล้วก็เย็นเย็นแล้วก็ร้อนมาอีก ตัวขาด ไข้ ขึ้นสูงเมื่อวานนี่ ไปโรงเรียนกับทางสาวครูโทรมาบอก หาน้องพิงด่วนเด้อแม่เด้อน้องพิงเป็นไข้แห้งสามสิบเก้าบ่คนนะสามสิบแปดสามสิบเก้า อืม พิงอยู่นั่งดัง อืมพิงเป็นยังลูกบอกป้าลุงดู ฮะ พิงเป็นไข้ พิงเจ็บหัวบ่ลูก ฮะ นั่งลูกอ่ะนั่งนั่งค่อยๆ เฮ้ย เลยลูกเลย เพราะว่ามันเป็นไข้แต่ละเทื่อนี่ถ้าบ่มาแทงก้นนี่หรือว่าบ่บ่มากวดนี่บ่เซากินยาแล้วก็ ตอนกินนี่เย็นบัดบัดพอวิดมันฤทธิ์ยาแล้วก็ร้อนฮะ บ่ชัดอีกแล้ว อืม คิงตอนนี้เย็นตอนนี้ อ่ะ อ่ะตามตัวแสบอยู่ตอนนี้ หืม อ่ะอ่ะแม่ยืนถ่ายยืนเบิ่งลูกล่ะแม่ยืนนั่ง ให้แม่อยู่เทิงให้อยู่เทิงแม่ตู้พู แม่ตู้นั่งรอคิวอยู่ตอนนี้ อืม โอ้แขกจับแล้วฮะ อืมมันในอ้ายอ้ายก็เป็นไข่น่ะ เออ เอาไป แล้วแล้วอ้ายฮะแล้วแล้ว เป็นไข่อ้ายก็เป็นไข่ อ่ะ เดี๋ยวขอไปเด้อ
ฉีดยาแล้วนะ
ฮะ มียังก็
เสือ
เดี๋ยวสิงโต เออ
เสือ
เสือหรือสิงโตลูก
เอา
สิงโตไอ้ยอย่าอย่าอย่าลูกทำไปตกเลย เฮ้ย หนู ฮะดื้อ รถมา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 มันไม่ตกเลย โอ้ย บุกกับพับอยู่โอ้ย พิงเอ้ย
หวาย
พิง พิงย่านยังลูกนะ ย่านรถมันไข่วัดเนาะชนดาเล็กน้อยเดี๋ยวนี้ไข่วัด
ลงแล้ว
บอกไม่ตู้ลูกหล่ะบอกไม่ตู้ลูกหล่ะ
ลงแล้ว
ฮะ
ลงแล้ว
ทำไมตู้ก็เป็นอะไรแม่อาการ วินวินหัวคือเก่าบ่
มันปวด ปวดในเนี่ยก็ว่ามาแล้วก็ เมื่อยเมื่อย
ส่วนหลายคนเป็นนี่คือมักปวดสามข้อได้เกิดตามงอนเนาะ
ตามคอแล้วก็มันมาอัด มาอัดแถวคออัดแล้วก็ห้าง ห้างออกแล้วก็มันมืดมาแล้วก็ห้างออกก็ว่ามัน
อืม
เมื่อย
ช่างเป็นนะเดี๋ยวนี้ไผเป็นก็ไม่ได้แบบนี้เลย ส่วนหลาย โอ้ดูอย่าหมอให้ลูกหมอให้ลูก โอ้ไปกันนะเฮ้ย
เอ้ยกี่โมง
คิงยังคิงแบบภูมิภูมิบขาดเนาะ
ยังผมอยู่
คิงเพิ่นนะ
ยังบ่นั่น
บขาดอย่ามาลูกเพิ่นให้ลูกพิง
เอ้ยเอา เดี๋ยวเขากระจกของเขาลงมาน่ะมาพี่ไว้มานั่งอยู่
ไปหลาไหม ไปแม่ตู้เขาแล้วไปแม่เขาแล้วแม่ตู้ก็ได้เลย
เอาน้ำเอาเอาน้ำเลย
เขาเขา
ไอ้เนี่ยก็คือมาคาลงนี่ก็
เขามานำแม่ตู้
มืดบัดนี้คือเฮาคือรถที่หยังมาแล้วก็มืดหูตาก็มัวนะ
อืม
มืดก็หักออกก็ว่ามัน
เลยเด้อ
วินนำบ่
เป็นวินปวดหัวนำเลย
อืม
ชื่อหมอ
โดยตู้หาหมอเพิ่นก็เป็นไข้แต่ว่ากินยาบ่ได้อยากซักยาให้เพิ่นได้บ่
เป็นท้องใส่เป็นท้องใส่
ได้
อืม
แต่มัน
ตู้หาหมอ ถามแม่ตู้รู้เจ็บบ่
เจ็บบ่
เจ็บ
เจ็บ
ตู้หายบ่
หาหมอ
หาแม่ตู้หายเห็นบ่แม่ตู้หายอะ พิงพิงแกแทงจุบบ่ดุ
ยังยังยัง
อ่าโต๊ะหมอไว้ลูกโต๊ะโต๊ะป้าหมอลูกอ่ะ
ไม่อยากไปที่ละ
อืม ไป
ไม่อยากไปที่ละ
อืม
เป็นหยังมาอีแม่
ไปใช้ลูก
หมอ
แม่ว่าเฮาคือเป็นหยังเฮาเมื่อย เมื่อยก็ อันนี้เฮานี่คือหายใจบ่ติดแล้ว
มันแน่นหน้าอกพร้อมบ่
บ่บ่ได้แน่นนี่
มันเป็นอะไร
มันมามาเป็นหุ่ม
มักเมื่อยยามใด
มันจะขึ้นแต่จากตอนแรกนี่ขึ้นเลยนะกลาง
กลางคืน
คืนมาขึ้นมาโลดแม่นบ่
คืนนะ บ่ายโมงบ่ายสองนี่จะขึ้นแล้วได้
อืม
ตอนเขาลุกเหี่ยวนะ
อืม เวลากินข้าวกินน้ำกินได้อยู่บ่
ไล่ปกติกินข้าวนะ
บ่รู้สึกมีหยังคาคอแบบมีแนวคาอิหยังบ่ในคอ
บ่เวลากินนะบัดมันสิเป็นหมู่มันจะคือคานะ กับมันอยู่น้ำนี่ มันคือหันใจ พลิกตั้งนั้นตั้งนี้ก็คือหายใจบ่ลงนี่นะ
อืม
ใจบ่สะดวก
อืม
คือหันใจฝืดหันใจยากโลดแม่นบ่
คือมันเอาห้าหัวเอาคือเดี๋ยวนี้นะวะมันเห็นหุ่ง คืออยากเป็นมันก็เป็นแล้วได้
อีแม่กินข้าวกินน้ำได้อยู่บ่
ได้
นอนคืนนอนหลับอยู่บ่
บัดเฮาส่วนเมื่อมากอะลางเทื่อก็
เห็นว่าเฮ็ด
เออเป็นรับอีกมาเอายาเพิ่นต้องต้องเล่นไปเพื่อน้ำไม่เฮาน่ะนะ
อืม เด้อสามหมอ สามหมอแพทย์อันแทงก้นเด้อลูกเด้อ
เขาก็หักออกแล้วว่าแล้วคือบ่เป็นหยังนี่ว่ะ
มาลูกเอ้ย เอาไว้ไว้ อืมเขามานำ แม่แม่ตู้เห็นยังลูกนะแม่ตู้นะ
มือเวลาเฮาเป็นนี่มือนี่เย็นคือน้ำนี่แหละ
บีบให้แม่ตู้ลูก
ตู้เป็นยังอ่ะ ตู้เป็นไข่
น้อยตู้เป็นไข่คือน้องพิงนะน้องพิงก็เป็นไข่กินยายากน้องพิงอะ
ลูกก็มาใหม่ มาใหม่เนาะ
เมื่อยแม่นบ่
เมื่อยแต่ภายนี่บ่บ่มีเจ็บหยังสองจ้ะ
ช่วงนี้น้ำหนักบ่ได้ลดบ่อีแม่
หือ
ช่วงนี้บ่ได้น้ำหนักลดอิหยังบ่
ได้ติดอยู่ว่าน้ำหนัก
ติดกับตัวมันเด้มือนำเรานี่แล้ว
จากดื่มเลย
บ่ได้หงุดหงิดหยังบ่ช่วง
โอ้โห
กินซี้หยัง
บ่
อืม
ตู้หาหมอ
ไผ
ตู้หาหมอ
กล้วยเดือก
เด้อตู้หาหมอพิงก็คือกัน
น้ำอะไรคือแห้ง
พิงก็เป็นไข้บ่ได้โรงเรียนเลยมื้อนี้ เจ้าคือว่าถามพิงเป็นจั่งใดพิงกี้เศร้าแล้วบ่ ยัง
พอละ
ไปสู่กินอะไรนะ
ฮะ เศร้าแล้ว
กบปลา
กินแล้วก็น้ำในขนาด
เอาเลย โอเค น้ำผิงเนาะ
อามาแม่แม่จ๋า
โดย โดยโดยแม่จ๋าเรียนไทยมาใช้นี่
แม่บุญนะ
โดย
แม่
อ่า ของพ่อแม่ตีไปล้านแปด ไอ้แทงก้นน้องพิงเข็มหนึ่ง พอดีตีไปเกือบสองล้านพอดี
แม่
โดย
เลย
เอาอ่ะ อ่ะ เอามา
ปะละ
อืม
เอาไม้มาต้ม ตกเป็นไม้
สาม
มีอย่างมีนิ่วพร้อมเนาะ
นี่
มีนิ่วแล้วก็เกี่ยวกับบีพร้อม
เอาไม้มากินมันจะเป็นต้มขุ่นๆออก
ไปบุญนะ
ถามแม่ตู้ได้แม่ตู้สิแทงก้นทำเด้อ เดี๋ยวน้องพิงต้องให้ป๊าป๊ามาอุ้มเด้อ ตอนน้องพิงเนี่ยกินบ่ได้เอายามากินให้เพิ่นแต่แทงดีไข้ให้ โอ้ย เอ้า ขอบโดย โดยเด้อ อืม เฮ็ดอะไรบัดนี้เฮ็ดอะไรบัดนี้
แม่แม่บุญ
<laughs> บอกดีๆแม่บุญ บ้านนา
แม่แม่แม่
บอกแจ้งแม่บุญ
แม่บุญ
บ้าน
แม่นาย
บางนาย
พิงได้อยู่บ้านใดพิงนะ
มาส่งไง
เมืองหยัง
โอ้ย
แขงหยัง
เสียหวาน
เออแม่ตู้เจ้าชื่อหยังลูกบ่ บอกก่อนแม่ตู้เจ้าชื่อหยัง แม่ตู้เจ้าชื่อหยัง แม่ตู้เจ้าชื่อหยัง บอกก่อนแม่ตู้เจ้าชื่อหยังแม่จะเก็บให้ แม่เจ้าแม่ตู้เจ้าชื่อหยัง นี่แม่ตู้เจ้าชื่อหยัง เด้อ เอาเพิ่นบ่เออ
ไผจุบ
ไผจุบเจ้าน่ะลูกไผจุบเจ้าส
ไผจุบนะไผจุบไผจุบ
สาวสวยบ่
ที่ยุบ
โอ้ยแม่นบ่บ่ได้แม่นค่อย
ไปเบิ่งดีๆลูกเบิ่งดีๆไผลูกไผ
มาลูกนี่ สาวสวยบ่
เอ อ
สาวสวยจุบก้นหล่าบ่โอ
เออ้
ยบ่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 ลูกบ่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 ป่าแดงบ่ป่าแดงมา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 
บ่แม่นกัดบ่แม่นน่ะว่าจุบเราอ่ะ
โอ้ยจุบลูก
เอ
เฮ้ย
อ
เสือนะ
เอาไว้นะ
เอออย่างนั่งเสือแล้วนี่เบิ่งเสือแล้วนี่
อืมอ่านั่งเบิ่งนั่งเบิ่งหน่อยหนึง
เบิ่งนั่งเบิ่ง เบิ่ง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 ดูเฮ้ย เอ้ย
เช้าแล้วลูกไอ้บัดนี้
เจ้าแล้วเจ้าแล้ว
มื้ออื่นก็โรงเรียนได้แล้วนี่ แม่
จับมือพิงโอ้ยกันมือพิงวะนี่โอ้ยมือ
อื ม
เฮ้ยอันเราล่ะชัวร์ป่ะ
ฮะนี่อ่ะไปเอานี่
จุ๊บจิดู
นั่งเบิ่งนั่งเบิ่งแม่เจ้าอย่าย่อเด้อเด้ออย่าเตะของเพิ่นเด้อ
มึงมึงเอาไงลูกมึงมึงมึงน้ำกันน้ำกันน่ะ
มาแม่ตู้นอนถ่าก็แทงก้นก่อนแม่ตู้ก็พิงถ่าเบิ่งเด้อแม่ตู้เด้อ
ยังไม่ยังไม่แทงบ่
แม่ตู้ย่างแทงก้นแม่ตู้ป่านนี้
เฮ้ยอย่าเฮ็ดลูก
เออทูจ้าด้วย
เออดูจาได้น่ะ เอาเอาเฮ้ย
อืม
นั่งนั่งครับนี่ บ่โดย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 ไหนอุ้ยมันกัด
อืม อ่าตอนนี้ยั่วเพิ่นดีแต่ว่าหายบ่โดนเนาะหายน้อยเดียว
โดยทุจ้าทุจ้า
ทูจ้า
ทุจ้ากัน เอ้ยอุ้ย ทุจ้าแบบเป็นตัว หัวเพิ่น เออทุจ้ากันน่ะ
อืมตัวจ้า
โดยเออทุจ้านี่ก็ทุจ้า
เพิ่มพี่ปะ
จ้าลูก
อ่ะ
เอาเอาเอาจ้า
นี่ไง
ทุจ้าตัวไหนป่ะ
คิงห่อนบ่เป็นไข่น้ำปะจ้าเย็นอยู่เนาะคิง คิงบ่ได้ห่อนคิง
เออทุจ้า
อ่ะ
โน่เฮ้ย
มาแต่เทื่อนี่ต้องเตรียมเงินมาลักสอง
เฮ้ย
สองนั้นบ่แห้ง เมื่อขายข้าวได้เกี่ยวข้าวยังบ่ได้ปั่นจ้ำ เกี่ยวข้าวยังบ่ได้ปั่นได้จะเอาข้าวมาเกี่ยวปั่นนี่
เดี๋ยวเบิ่งแม่นี่ลุงให้เลย ทุจ้าทุจ้าเออให้ไหน
ขึ้นทางก็ยังมาบ่ได้ดิ
โอ้มาบัดดิ่งก่อนนะ
แต่ว่านี่ก็เป็นอุ่น
นั่งนั่งที่
รอในทั้งแม่ซักยาแล้วเพิ่นวางยาเนาะก็สิได้กลับน้องพิงนี่มีแต่แทงก้นอย่างเดียวบ่ได้เอายากิน
อู้ทุจ้าจ้า โยตา
พอเพิ่นมียากินแล้ว
ผมใช้หูเด้ หูหนัง ตา
ใช้ใช้ใช้
อ่ะที่บอกแม่อยู่บอกแม่อยู่ใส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 ่ดูที่อยู่มันยังนี่
จ๋า
มันยังนี่
ปา
ยังนี่เด้
ชิม
บ่นี่เด้มันยังนี่
ชิม
ซิม
ชิม
คิว
เออคิ้ว
ชิว
เออหูดัง
จัง
เออหู ยังนี่
ผม
ผมเอออุ้ย
เอ้ยเสือ
เชื่อบ่นี่ โอ้ย
เอ้ยจะมาสิ ปะปะ
เด้อลูก เออยังน่ะ ทุจ้า ทุจ้า
ตา
ทุจ้าเลยลูก
จ้า
เออ
อืมค่ะ
ยังแสะนี่ นี่ยังแสะนี่งอป้าเบิ่งอยู่
อ่า
ตัวนี้หนึ่งเม็ดเช้าเที่ยงแลงหนึ่งเม็ดแลงเช้าเที่ยงแลงเช้าเที่ยงแลงหนึ่งเช้า
อุ้ย ไปมา ป้าอุ้มมาเออทุจ้า
หนึ่งแลงเช้าเที่ยงแลงหลังอาหารเด้อยายเด้อ
มาป้าอุ้มมาสุดป้า
อืม อ่ะ
กินข้าวแล้วสิบห้านาทีแล้วกินยาแล้วขอบใจยาลดน้ำตาลกินคือเก่า
คือมันนี่คือมันนี่นะยังบ่ได้กินเมื่อกินข้าวได้กินยาได้เนาะ
แม่นตอนเที่ยงตัวใดมีเที่ยงให้เพิ่นกินเลยเด้อ
โดย โดยโดยไป
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไป
ญาติยานนะ
เพื่อนไป
โดยบ๊ายบายลูกป้าป้า <laughs> ป้าป้า
เมื่อกันเด้อ
ไป นี่แหละเมื่อกินยากินกินข้าวเลยกินยาตอนเที่ยงพอดีเลย พายายมาแทงจุบมองพิงกะแทงจุบเข็มหนึ่ง หายก้าขึ้นวัดเดียวแล้วก็ จะหายบ่เฮิง อ่ะแม่ก็แทงจุบแล้วก็เมื่อก็ซื่นได้ ไป
ว่าแฟนเก่าเนี่ย เนี่ย
อืม กินน้ำได้เบาหลายโพดเบาเก่ง บอกไปได้ไปได้เขาในกะ อ่ะ เดี๋ยวพ่อกินเรื่องม่วงเจ้าหายแทงยา
หอยดู
ไปไปบัดนี้
โอ้ยดูดู
โอเค
กินน้ำแห้งมึงแน่
กินน้ำ เบาเป็นละ
เออค่อยดูค่อยค่อย
ค่อยๆลูกล่ะ
พอก่อนพอก่อนพอก่อนืนะ
อ ม พิงมายังลูกนี่บอกป้าลุงหน่อย ไผแทงเจ้าลูก
บ่ให้ให้ให้จุบน่ะ
ชาคู
ชาวชู
สาวคู่
ชาวช่วยสิล่ะ
สาวสวยลูก
ช่วย
โอ้สาวคู่เนาะเราชิมาแทงยังสาวคู่
เออ เนาะ
เปล่าใช่ไรเราได้สาวคู่
กู
ช่วย
สาวสวยสาวสวยก็แทงเจ็บบ่ลูกอืม
โอ้ยเราเอาแตนตอด
เออน้องพิงหายบ่ เอ้น้องพิงหายบ่ลูก เออป้าฉันแม่ขึ้นรถก่อนวันนี้
แตนตอดดิ
โดยโอเคฉันโอเคเนาะลูกเนาะ ไปขึ้นรถก่อนบัดนี้ อ่ะ
ฮะได้ไหม
อืม
นั่งในตู้ป่ะนั่งในตู้ป่ะ
นั่งน้ำตู้บ่ลูกบ่ สองคนเกือบสองล้าน
อืม
ไปให้
ทอนหาสิบหาสิบสามพัน
ให้
เออเออแม่ตู้ถามตู้ลูกเจ็บบ่
เจ็บ
เจ็บเหรอ
ถามในตู้ทั้งนั้นตอบก่อนล่ะ
เจ็บใช่นะ
ฮะ ไปกินน้ำอีกแล้วลูก
เอาให้อันนี้เนี่ย
อ่ะให้อันเปิดไปกินก่อน
คอยเด้อคอยเด้อคอยจับไปดูเด้อ
ไอ้แม่ดู
เอาได้ไหม
อันนั้นมันจะได้กลับเบื่อป่าเลยเลยร้อที่จะโมเลย
โอ ยได้ ได้ได้
เลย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 
บ่เฮ็ดเลยลูก
บ่เฮ็ดลูกล่ะ
เฮ็ดเท่านั้นเนาะ
เพิ่น
เจ็บเนาะน่ะน่ะ
เอ้
บ่
ย
เด้เช้าแล้วนี่เบิ่งนี่
เจ้าแล้ว
นั่งปั๊บ
โอเคฉันสำหรับคลิปนี้เพื่อพี่น้องเลยพาน้องพิงกับแม่ตู้มาแทงจุบอยู่โรงหมอเนาะ
ได้ออกแล้วนะนะ
เศร้าแล้วบัดนี้น้องพิงกะ
เลือดออกแล้วนี่
เศร้าแล้วเด้อลูกเด้อโดยสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อป้าลุงขอบคุณขอบคุณเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจ นำแม่ตู้ กับน้องพิงสบายดีป้าลุงก็ลูกล่ะ โดย
สบายดีนะ
โดยแม่ตู้คือการเมื่อได้นอนพักผ่อนกินข้าวได้กินยา
เอาไปมาอีกแล้วติ
เนาะ โดยอย่าพอไปให้มื้อหน้าอีกได้
เออ
ลงไปเกี่ยวข้าวนี่ไปจักช่วงนี้แม่ตู้ลงเกี่ยวข้าวได้
อ๋อ
มันเกลียดแต่มื้อนั้นแน่มื้อเดียว
เออมือนั่นได้
อ๋อแดดไปละ
อืม
เอา
อ่ะเนาะ
เตียงอยู่เฮือนเตียงเลย
อืมทำลูกเฮ็ดยังบ่ซ้ำเจ้าของเฮ็ดนั่นแล้วบ่รับเป็นมากกับไปซี่แหละ
เออ
ยาก กระผิงเนาะไปโอเคสำหรับคลิปนี้พี่น้องเอ้ยขอตัวลาไปก่อนเด้อสบายดีเด้อพอพิงเด้อ
เออสบาย
โดยป้าป้าป้า
ไป